ในระดับหนึ่งนะครับ ผู้ปกครองจะสังเกตว่าเพลงส่วนใหญ่แล้ว เอ๊ะจะเป็นเพลงอะไร ส่วนใหญ่ก็เป็นเพลงแบบฝึกหัดจากในหนังสือนะครับ หลักสูตรนะครับที่ทางบ้านดนตรีครอบได้เอามาใช้ ไม่ว่าจะเป็นเพลงหลักสูตรของ All f a d นะครับที่นิยมใช้กันทั่วไปนะครับ มีผู้ปกครองหลายท่านนะครับเคยมาถามว่า เออหลักสูตรเราเป็นยังไงนะครับ หลักสูตรเรานะครับก็เป็นหลักสูตรการใช้ จาก เขาเรียกว่า All f a d นั่นเองนะครับ ก็จะนิยมใช้นะครับจากลอนดอนนั่นเองนะครับ แล้วก็ จากที่ครูเคยเจอมานะครับก็คือ มีผู้ปกครองนะครับย้ายกลับมาจากเนเธอร์แลนด์นะครับ แล้วก็พาลูกจะมาเรียนเปียโน บอกว่าน้องเคยเรียนเปียโนอยู่ที่เนเธอร์แลนด์จะมาเรียนต่อ แล้วก็ครูเลยถามว่าใช้หนังสือเล่มไหนเคยอย่างเงี้ยนะครับ พอหนังสือมาก็อ๋อดีใจมากเลยเพราะว่าหนังสือที่เขาเรียนที่เนเธอร์แลนด์ มันเป็นหลักสูตรเดียวกับที่ครูใช้ให้เด็กๆได้เรียนนั่นเอง หมายความว่าครูก็ใช้หนังสือนะครับที่เป็นสากลนะครับ ให้เด็กๆได้ใช้การเรียนนะครับ ขั้นตอนการเรียนได้อย่างดีนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นเป็นหลักสูตรที่นิยมใช้ในสถาบันชั้นนำนะครับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เค พี เอ็น Yamaha อะไรต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างนิยมใช้ในหลักสูตรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามคัดสรรนะครับ โน้ตเพลงหรือหลักสูตรให้ นักเรียนได้เรียนไปตาม ขั้นตอนนะครับได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ ส่วนเพลงต่างๆนะครับ ผู้ปกครองอาจจะถามเอ๊ะอยากให้น้องนะครับไปเป็นเพลง ป๊อปหรือเพลงอะไรที่ เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ คนไทยค่อนข้างชินหูนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เพลงคลาสสิกที่คนไทยจะชินก็ส่วนมากจะเป็นโมซาร์ทบีโธเฟนที่เคยได้ยินนะครับ พวกนี้เพลงดังๆนั่นเองนะครับ หรือเขาเรียกว่าเป็นเพลงตลาดของ <laughs> นะครับสำหรับเวทีแรกนะครับจะอ่าเพราะฉะนั้นนะครับเวทีทุกเวทีนี้สำคัญมากเลย จริงๆแล้วนะครับ เวทีเล็กๆ คนดูน้อยๆ หรือคนดูเยอะนะครับ เด็กๆไม่ต่างกันเลยคือตื่นเต้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆได้ฝึกฝนการแสดงออกเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะคุ้นชินโดยแถมกับมีนะครับครอบครัวนะครับกำลังใจนะครับมาให้กำลังใจนะครับ หลายๆงานบางงานอาจจะผู้ปกครองหรือวันนี้คุณตาคุณยายไม่ได้มาวันนี้เป็นโอกาสนะที่ครูครูก็พยายาม หากิจกรรมให้ นักเรียนเนี่ยได้แสดงออกเรื่อยๆเพื่อที่ว่าจะได้มีเป้าหมายในการจะได้ฝึกฝนพัฒนานั่นเอง นะครับ
ยังมาว่าฮอตติละไอ้พอเจีย ยังนะ ทันบ่ละ
ครูปานพร้อมแล้วบอกนะครับ ถ้าเขามีเป้าหมายเนาะเด็กๆเขาก็จะได้ อยากจะทำเพิ่มเติมมากขึ้นว่าเอ้ยเดี๋ยวจะได้เล่นที่เวทีนี้นะ เดี๋ยวอีกเดือนหน้าจะได้แสดงตรงนี้นะเขาอาจจะได้มีเป้าหมายนะครับ เพิ่มเติมมากขึ้นนั่นเอง นะครับ แล้วก็เริ่มจากวันนี้เริ่มจากเวทีเล็กๆเดี๋ยววันนึงนะครับไปเวทีที่ใหญ่กว่านี้เนี่ย ก็อาจจะคลายความตื่นเต้นนะครับทำให้เขาแบบเอ้ยดีขึ้นเริ่มจากเวทีเล็กมาก่อนนะครับแล้ววันหนึ่งเผื่อไปเวทีที่คนเยอะกว่านี้นะครับเขาก็จะได้แบบว่าไม่ประหม่านั่นเอง นะครับ อ่ะตอนนี้น้องอองตองก็พร้อมแล้วใช่ไหมครับครูปาน เอาโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราจะยกเวทีนี้นะครับให้กับน้องอองตองนะครับขอเสียงเป็นกำลังใจให้น้องอองตองหน่อยครับ
ใครอยากเล่น Skibidi กับเรา ใครอยากไปเล่นสวนสนุกกับพี่บ้าง ไอ้ยสนามเด็กเล่นอ่ะ อาเล่นไปแล้วอ่ะ มันดึกเลยเล่นไม่ได้แล้ว เล่นได้ ไม่ได้ เดี๋ยวพี่ไปถามแม่ แม่ก่อนนะ ยังไงก็เล่นไม่ได้นั่นแหละ เพราะมันดึกแล้ว
เดี๋ยวมีเพลงนะครับ ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ อาจจะดูสั้นไปสำหรับวันนี้คุณตาคุณยายนะครับมา <laughs> ต้องบอกว่าตั้งกล้องให้ไวเลยทีเดียวนะครับ เพลงอาจจะจบก่อนนะครับ <laughs> จบแล้วครับ จบไปอย่างสวยงามนะครับ กับการแสดงเปียโนครั้งแรกนะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยดีเลยนะครับ ค่อยๆเพิ่มความมั่นใจกันไป